Betagro เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชื่อดังเกี่ยวกับอาหาร ทั้งอาหารสดและอาหารแปรรูปก็มีหลากหลายผลิตภัณฑ์ให้เลือกซื้อ มีการใช้วัตถุดิบและการผลิตที่ทันสมัยได้มาตรฐาน ทำให้ผลิตภัณฑ์ของ Betagro มีคุณภาพดีโดยเฉพาะไส้กรอกแดงยี่ห้อนี้มีความอร่อยกลมกล่อม ไม่ว่าจะทอดนึ่งปิ้งหรือใช้เป็นส่วนผสมของเมนูยำก็สามารถทำให้คุณได้เพลิดกับการรับประทานไส้กรอกแดงนี้ได้เป็นอย่างดี แนะนำว่าควรรับประทานให้หมดภายใน สาม วันเพื่อให้สัมผัสถึงรสชาติของไส้กรอกแดงได้อย่างเต็มที่ครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบรับประทานไส้กรอกแดงแต่กำลังมองหาความแปลกใหม่ ขอแนะนำไส้กรอกแดงยี่ห้อนี้เลย เพราะมีรสชาติของนมวานิลาสามารถนำไปทอดนึ่งปิ้งและย่างได้ เมื่อรับประทานก็ให้เนื้อสัมผัสที่นุ่มละมุนลิ้น กลิ่นหอมของนมและวานิลาเข้ากันได้อย่างลงตัว การเก็บรักษาควรแช่เย็นในอุณหภูมิที่ ศูนย์ถึงสี่ องศาเซลเซียส เพื่อคงคุณภาพของไส้กรอกแดง ทั้งนี้ยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกได้แก่กุ้งนมและถั่วเหลืองสำหรับคนที่แพ้ควรพิจารณาและตรวจสอบให้ดีก่อนนำมารับประทานครับ แหลมทองได้ชื่อว่าเป็นไส้กรอกแดงในตำนานซึ่งนอกจากเป็นเจ้าถิ่นบุกเบิกไส้กรอกแดงแล้ว ยังมีรสชาติที่อร่อยลงตัวเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะทอดนึ่งปิ้งยังก็ทำออกมาให้อร่อยได้อย่างง่ายดาย เป็นไส้กรอกแดงที่พ่อค้าแม่ค้ารวมถึงพ่อบ้านแม่บ้านส่วนใหญ่เลือกนำทำเป็นของรับประทานเล่น เพราะสามารถทำได้สะดวกรวดเร็วโดยเฉพาะการทอดใช้ไฟกลางในการทอดเพียง สิบห้า นาทีคุณก็จะได้ไส้กรอกแดงที่พองและกรอบนาน อร่อยถูกใจคนทุกเพศทุกวัยอย่างแน่นอนครับ ไส้กรอกแดงรสวานิลลาขวัญใจเด็กๆมีความหอมกลิ่นวานิลา เมื่อรับประทานก็สัมผัสถึงความนุ่มและความอร่อยของไส้กรอกแดงได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะทอดนึ่งปิ้งยำก็สามารถทำให้คุณได้เพลิดเพลินกับการรับประทานได้ในทุกๆเมนูหรือนำมาหั่นเป็นชิ้นใช้เป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารเช่นข้าวผัดไส้กรอกก็สามารถทำได้บรรจุภัณฑ์มีความสวยงาม บรรจุไส้กรอกถึง ยี่สิบ ชิ้นบอกได้เลยว่าปริมาณคุ้มค่า เหมาะกับการมีไว้ประกอบอาหารแน่นอนครับ จากฟาร์มไก่คุณภาพดีที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยของอาหาร จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ทำให้มั่นใจได้ว่าปลอดภัยและไม่มีสารเป็นอันตรายเจือปนอยู่ในไส้กรอกยี่ห้อนี้อย่างแน่นอน โดยไส้กรอกแดงยี่ห้อนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับต้นๆของทางไก่ฟาร์มไม่ว่าจะทอดปิ้งนึ่งหรือนำไปเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารก็อร่อยลงตัว ไส้กรอกแดงไก่ฟาร์มไม่ได้ขายดีแต่ในประเทศไทยเท่านั้น ยังขายดีมากในประเทศเกาหลีอีกด้วย สำหรับชาวอิสลามสามารถรับประทานได้อย่างมั่นใจ เพราะไส้กรอกแดงไก่ฟาร์มมีเครื่องหมายฮาลาลรับรองด้วยครับ สำหรับคนที่มองหาไส้กรอกแดงที่มีคุณภาพและสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับเมนูต่างๆได้หลากหลายและคุ้มค่าขอแนะนำยี่ห้อนี้เลยครับไส้กรอกแดงเป็นทรงแท่งสามารถตัดแบ่งหรือหั่นเป็นชิ้นเพื่อนำไปใช้ในการรังสรรค์ให้เข้าเมนูของคุณได้อย่างอิสระ อีกทั้งยังให้สัมผัสถึงความนุ่มและรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมแค่เพียงนำไปทอดหรือเสียบไม้ปิ้งรับประทานร่วมกับน้ำจิ้มก็กลายเป็นเมนูแสนอร่อยได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พ่อค้าแม่ค้าต่างเลือกไปใช้กันอย่างแพร่หลายอีกด้วยครับ ไส้กรอกแดงรสนมเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของทาง Betagro ที่ใครหลายคนต่างชื่นชอบโดยเฉพาะกลุ่มเด็กๆเพราะมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มละมุนลิ้นและมีรสชาติอร่อยทั้งยังมีขนาดชิ้นใหญ่จึงเพลิดเพลินกับการรับประทานได้นานยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะทอดปิ้งนึ่งหรือนำไปลวกก็อร่อยไม่แพ้กัน ไม่ว่าคุณจะปรุงไส้กรอกด้วยวิธีไหนก็ตามแต่กลิ่นหอมความอร่อยและความเพลิดเพลินในการรับประทานไส้กรอกแดงก็ยังคงอยู่เช่นเดิม ทั้งนี้การเก็บรักษาควรเก็บในที่อุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่ องศาเซลเซียส เพื่อที่จะได้รักษาคุณภาพไส้กรอกให้ยาวนานขึ้นครับ สำหรับแบรนด์ทองดีบุรีรัมย์แล้วนอกจากลูกชิ้นก็ยังมีไส้กรอกแดงที่อร่อยไม่แพ้กันซึ่งไส้กรอกแดงยี่ห้อนี้เป็นไส้กรอกแดงเจ้าแรกของบุรีรัมย์ไม่ว่าจะทอดปิ้งลวกอบหรือยำก็สามารถทำให้อร่อยได้อย่างง่ายดาย มีการคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดีและใช้เนื้อหมูติดมันมาเป็นส่วนผสมบรรจุภัณฑ์อัดสูญญากาศอย่างดีช่วยให้เมื่อถึงมือคุณก็เหมือนว่าคุณมารับประทานเองที่บุรีรัมย์เลยทั้งนี้ทางร้านยังจัดส่งพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรโบราณที่เคี่ยวและปรุงอย่างพิถีพิถันมาให้กับคุณอีกด้วย ไส้กรอกแดงจัมโบ้ควันยี่ห้อนี้เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากของทางแบรนด์แหลมทองไส้กรอกแดงมีเนื้อแน่นสัมผัสได้ถึงความกรอบเมื่อประทานไส้กรอกมีขนาดใหญ่ทำให้คุณรับประทานได้อย่างเพลิดเพลิน อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมและรสชาติที่อร่อยแต่จะอร่อยมากยิ่งขึ้นถ้าคุณนำไปทอดหรือปิ้งก็จะสามารถดึงรสชาติของไส้กรอกแดงออกมาได้อย่างเต็มที่ ด้านหน้าบรรจุภัณฑ์มีสีสันที่สวยงามทำให้ดูน่ารับประทานด้านหลังเป็นแบบใสสามารถมองเห็นไส้กรอกแดงได้อย่างชัดเจนครับ สำหรับไส้กรอกแดงยี่ห้อนี้มีกระบวนการผลิตที่มีความทันสมัยและได้คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพดีมาใช้ในกระบวนการผลิตจึงทำให้ได้ไส้กรอกที่มีคุณภาพเพิ่มรสชาติด้วยการปรุงตามสูตรเฉพาะของทางฟาร์ม อีกทั้งยังเพิ่มความอร่อยด้วยการใส่นมและวานิลาลงไปเพื่อให้ไส้กรอกแดงมีความหวานและหอมมากกว่าไส้กรอกแดงยี่ห้ออื่นๆสามารถนำไปปรุงด้วยการนึ่งทอดปิ้งหรือย่างได้อย่างง่ายดาย รับประทานคู่กับซอสต่างๆได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มไก่ซอสมะเขือเทศและอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีเครื่องหมายฮาลาลและได้รับมาตรฐานความปลอดภัยทำให้คุณมั่นใจในทุกครั้งที่ได้รับประทานครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด